1 2 3 4 5
มารีวิวชั้นวางต้นไม้กันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆนะคะมารีวิวนะคะ ชั้นวางต้นไม้ประดับบ้านนะคะ วันนี้เราได้สั่ง ชั้นนะคะ เป็นชั้นเหล็กนะคะ เล็กๆประมาณ2อันนะคะ มาไว้ วางประดับต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลของเรานะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูเลยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูชั้นสวยๆกันค่ะทุกคน มันจะเป็นรูปเป็นร่างทุกคน ก็ประกอบสำเร็จแล้วนะคะ 1 อันนะคะ เดี๋ยวอีก1อันก็จะประกอบตามมานั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปวางต้นไม้กันค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหม พอเราประกอบเสร็จนะคะ 2 อันเราก็มาวางเรียงคู่กันนะคะ แล้วก็นำต้นไม้นะคะมาวางให้สวยงามนะคะ แต่ว่าชั้นนี้นะคะเขาจะรับน้ำหนักได้เฉพาะต้นไม้ที่แบบว่าไม่หนักมากนะคะ กระถางก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ถึงจะรับน้ำหนักเขาได้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกระถางเล็กๆสำหรับต้นไม้มงคลต้นไม้ปลูกในกระถางเล็กๆนั่นเองนะคะเนาะวันนี้ก็มาส่งต่อความสวยงามของชั้นวางต้นไม้นะคะ ราคาประมาณ 500 กว่าบาท 400 กว่าบาท 500 กว่าบาทนี่แหละค่ะเนาะก็ไปหาสั่งซื้อมาได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการชั้นที่สวยๆนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะตาม Lazada ตาม Shopee อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อความสวยงามของชั้นวางต้นไม้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ